สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะมื้อนี้ฝนมาหาอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ฝนพากินส้มตำนะจ๊ะเป็นเมนู อ่าตามใจเจ้าของจ้ะมื้อนี้วนอ่าขอวนมาหาส้มตำก่อนนะจ๊ะมื้อนี้ฝนได้เป็นส้มตำมาจากแล้วก็ใส่หอยหอยจูบจ้ะหอยขมอะเนาะแล้วก็มีผัดหมี่จ้ะฝนมีสองเส้นมีผัดหมี่มีอ่าเป็นขนมจีนมีมะระมะเขือนะจ๊ะไก่ยอเอาลูกชิ้นมาใหม่นึงจะอยากกินกับอ่าผักกาดหอมผักกาดแก้วนะจ๊ะ แล้วก็ชะอมที่เหลือ <laughs> มีอันนี้พร้อม แคบหมูจ้ะ แคบหมูแล้วก็น้ำเฉาก๊วยเย็นๆจ้ะ ว่าฝนขออนุญาตนี่นะฝนมีหอยหอยต้ม แต่ว่าฝนหังแกะใส่นี่แล้ว มาได้จ้ะ อืม เสียงดังว่าฝนวางแหงนะ มาได้จ้ะกินส้มตำน้ำฝน มาเด้อพี่ป้าน้าอานะจ๊ะคุณป้าคุณน้าคุณอานะพ่อแม่จ้ะพี่ชายพี่สาวมาเด้อกิน ส้มตำน้ำฝนฝนขอจกก่อน ไม่ใส่ ขอจกก่อนละ เส้นจ้ะ ผัดหมี่ หอย หอยจูบ จะดักคอฝนนะจ๊ะว่ามะเขือหวาน หวานอีหลี ไก่ยอ หอยจ้ะ จิ้มให้เบิ่งกัน สัตว์ประหลาดหน่อยในบึงน้ำจืด <laughs> โอ้มาได้จ้ะแซ่บหลาย ตำบักหุ่งกินนำกัน ยังติดปากฝนบอกฝนหน่อยเด้อ คันฝนบ่ค่อยได้เหลียวเบิ่งกล้องมันสิ ทางเทื่อติดฮอดขนตาฝนก็บ่เห็น ตัดออกก็บ่ทัน <laughs> ฝนใส่มะขามเปียกนำ บักนาวก็บ่พอจ้ะ ใส่มะขามเปียกพร้อม ยำเข้าไปเนี่ยเบย น้ำ น้ำมันข้นๆอยู่ทางนี้ <laughs> ใส่หัวเฮ็ดหยัง เวลาฝนคิดอีหยังแล้วแต่ว่าฝนหังเว้าบ่ได้นะจ๊ะมันเต็มปากอยู่ ก็ใส่หัวไว้ก่อน จักเป็นหยัง บ่แม่นนะจ๊ะ เต็มปากทั้งเธอแต่ว่าอยากเว้า อยากเว้าแต่ว่าบ่ได้ ก็ส่ายหัว จักหมู่สิฮู้นำบ่ฮู้นำล่ะ พยักหน้าไปแล้ว แซ่บ ไอยอ แคบหมูจ้ะ อืม สมองสะท้านสะเทือน ยำอยู่นี่ สั่นฮอดลพบุรีพุ่นละ มะเขือเทศจ้ะ กิน บักพริกแปดหน่วย มื้อนี้ฝนพากินอย่างเดียวนะจ๊ะบ่ได้พาตำ ปากเปลี่ยน น้ำตาคอเบาจะเผ็ด ฝนให้แป๊บนึง ว่าเป็นรักไห้รักไห้อยู่นี่แหละ <laughs> ให้เห็นเห็นนี่แหละ คนที่น้ำเฉาก๊วย อืม ใส่หัวอีกละ หวาน หวานอร่อย แก้ร้อนใน ผักคานะ เหี่ยวแล้ว มันเหลือฝนเอาไว้ในตู้เย็น คำใหญ่ อืม น้ำลายแตก ฝนคุยบักขามเปียกพร้อม เห็นปะ สมหลายไงหลัง อืม ให้ละ น้ำตาผ้าหน่อยก็จ้ะมันก็เซ็ตน้ำตาไปเมื่อกี้นี่มาอีกละ โอ่งลง โอ่งยองวะสิ ตอนเผ็ดก็ว่าตาเหลียก เออ ตอนบ่เผ็ดก็ว่าตาเหลียกละ แห้งเผ็ดแห้งเหลียกก็เก่าจ้ะ น้ำตาพาหน่วย มันก็สิเป็นแบบ เพิ่มปริมาณ ความแวววาว เผ็ดหลายจากค้ำแอลกิน ที่แรกอายว่าสิพาไปเล่นทุ่งนาแต่ว่าสิไปกินทุ่งนาฝนก็เลยบ่ได้พาตำฝนเตรียมของจนเมื่อยล่ะแต่สุดท้ายว่าพาไปเล่นเฉยๆพะนะ สิพาไปค่ำๆพุ่นจ้ะ จะได้ได้ บ่ได้พาตำเมื่อยเตรียมของ ผิดสูตร อืม เครื่องฝนคือเต็มอยู่ผัดหมี่ก็เต็มอยู่ ส้มตำเบิดอย่างเดียว แล้วเราจะคำกันจ้ะอยาก เผ็ด อ้าปาก ป้อนยังบ่ป้อนป้อนแบบ <laughs> อืม อันนี้ฝนไม่ได้เว้าหยอกเลยจ้ะ ยำแคบหมูจนว่าสมองสะเทือน ไม่ได้หยอกแต่ว่าเป็นมุก สะเทือนอีหลี อืม เย็นหวานจ้ะชื่นใจ ฝนไปแล้วนะจ๊ะมื้อนี้ฝนพามากินแซ่บแล้วซื้อจ้ะฝนพากินตำบักหุ่งนะจ๊ะตำบักหุ่งใส่ บักหอย หอยจูบหอยขมนะจ๊ะ แซ่บแต่ว่าส้มตำฝนเบิดยังแต่เครื่องเครื่องเคียงเครื่องเคียงเหลือหลายคักส้มตำบ่ล่ะ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาทักทายเข้ามาคุยเล่นกับฝนขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณที่กดติดตามให้ฝนขอบคุณที่กดไลค์ให้กดแชร์ให้นะมาจ้ะขอบคุณหลายๆเลยจ้ะขอบคุณที่สนับสนุนฝนมาตลอด ขอบคุณหลายๆจ้าไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ